สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Veworld Vechain ของเรานะคะ วันนี้เป็นเรื่องแอป Mendify แอปน้องใหม่นะคะ เราสามารถหาได้จากหน้าแรกนะคะ New ได้เลย อันนี้จะให้ดูนะคะว่าเราได้ทำมาสักแป๊บหนึ่งแล้วแหละนะคะว่ามันจะเป็นแอปเกี่ยวกับการซ่อมนะคะ ซ่อมอะไรได้บ้างล่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแล้วกันนะคะ วันนี้เราซ่อมปลอกคอหมานะคะ ปลอกคอน้องหมานะคะ ซึ่งมีการขาดเพราะว่าเขาเป็นฮัสกี้เขาจะแบบดึงแรงมากนะคะ ก็คือมันเป็นรูแล้วแหละนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นของที่ขาดนะคะ ภาพที่สองเป็นระหว่างค่ะ ก็คือมีการซ่อมแซมนะคะระหว่างนั้นมีเข็มมีด้ายมีกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพที่สามคือเรียบร้อยแล้วเราซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็มันซ่อมอะไรได้อีกล่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเราจะต้องเขียนคำอธิบายนะ หลังจากสามภาพนั้นนะ เราต้องเขียนคำอธิบายก็ให้เราเอาเป็นภาษาไทยแล้วก็ translate นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาวางนะ แล้วก็ submit นะคะ มันก็จะรับเรื่องของเราไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันรับเรื่องของเราสำเร็จแล้วนะคะ success เนี่ย รางวัลมันจะมาเมื่อไหร่ รางวัลมันจะมาอาจจะเป็นวันถัดไปนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต้องมากดเคลมรางวัลด้วยนะคะ รางวัลมันจะขึ้นให้กดเคลมแหละนะคะ เออค่ะ อันของเมื่อวานเราก็กดเคลมไปนะคะ แล้วเราก็มาทำของวันนี้นะคะ เราก็แคปหน้าจอไว้ทุกครั้งนะคะ ที่เราทำเราจะได้มีนี่ แล้วเราก็จะรู้ว่าเรา submit ไปทั้งหมดเท่าไหร่ มัน approve ไปเท่าไหร่ แล้วรวมรางวัลเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหน้าเมนูด้านล่างนะคะ อธิบายให้เราด้วยก็คือหน้า home นี่แหละ มันก็จะมีรายละเอียดเลยว่าถ้าเกิดคุณซ่อมเป็นเอ่อเสื้อผ้านะคะ เป็นกีฬา เป็นเกม เป็นเครื่องมือ หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าจะเป็นพวกแบบว่าซ่อมของไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นคนละ rate อ่าได้รางวัลต่างกันนะ ถึง หนึ่ง ชิ้นได้ถึง ห้าสิบ บี สาม ที อาร์ นะคะ อันนี้รายละเอียดเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็อาจจะแคปหน้าจอเพื่อที่ไปดูใน Translate ก็ได้ มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้กับเรานะคะ แคปแล้วก็ไปแปลได้นะคะ ส่วนหน้าโปรไฟล์นะคะ มันก็จะไปดูทั้งหมดว่าเรา submit ไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ approve ไปเท่าไหร่ รางวัลเท่าไหร่นะคะสำหรับหน้าแรกเนี่ยมันก็จะมาดูนะคะว่าถ้าเกิดเราเราจะไปแอปเนี้ยไปยังไงนะคะ ก็คือมันจะไปอยู่ที่ new เอ่อไปอยู่ที่แอป new นะคะ แล้วก็แอปสีส้มนี่แหละใช่เลยนะคะ แล้วก็เปิดจากตรงนี้ได้ ส่วนรางวัลนะคะ ก็ให้เลือกลูกโลกนะคะ เพื่อที่จะไปตรงในส่วนของจาก Mainnet นะคะ ไปเป็น Testnet นะคะ เพื่อที่จะดูรางวัลว่ามันมาไหมยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตรง V Better นะคะ มันจะเห็นว่ามี Mendify นะคะ รางวัลที่เราได้เคลมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมาแล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนจาก Testnet กลับไปคืนเป็น Mainnet ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบแอปทั่วๆไปแอปปกติที่เราใช้งานนะคะ ไม่อย่างนั้นไอ้ Testnet มันก็จะมองไม่เห็นเงินของเรานะคะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราควรจะรีบทำไม่งั้นรางวัลอาจจะลดลงนะ อาจจะลดลงนะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกมันลดลงนิดนึง แล้วก็มันมี leaderboard ด้วยนะคะ รางวัลพิเศษตอนนี้เราอยู่ที่สาม เราต้องการเป็นที่หนึ่งนะคะ นะคะ ฉะนั้นเราต้องชิงให้ได้นะ เพื่อที่จะได้รางวัลพิเศษมาด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีฝากแอปนี้นะคะ แอปใหม่ไว้ด้วยนะคะ แล้วลองไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ